เรื่องนี้ครับเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณน้าเกิดขึ้นที่บ้านพักไม่ใกล้ไม่ไกลครับที่กรุงเทพนี่เองเวลาก็ผ่านมาแล้วสักประมาณสิบปีเป็นเรื่องราวของคุณบอยครับกับเรื่องที่มีชื่อว่ารถมือสองครับ สวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับพี่ตั้น
ได้ยินเสียงตั้นชัดไหมครับพี่
ชัดครับ
ชัดนะตอนนี้พี่บอยฟัง The Shock อยู่จากที่ไหน
แถวที่ทำงานครับ
ทำงานอยู่แถวไหนครับผม
แถวจังหวัดนนท์นี่แหละครับ
แถวจังหวัดนนท์ตรงไหนของจังหวัดนนท์เอ่ย
อ่า แถวแถวเขตปลายบางแล้วกัน
อ๋อโอเคอ่ะงั้นเราจะไม่ถามไปมากกว่านั้นนะเดี๋ยวจะไม่สะดวกแล้วตอนนี้ฟัง The Shock ผ่านช่องทางไหนครับพี่
ครับ ผม ฟังจาก วอวิทยุสื่อสารที่เป็นเปิด เอฟ เอ็ม ได้แล้วก็ YouTube
อ๋อโอ้ยเดี๋ยวนี้วิทยุเปิดยูเออวิทยุสื่อสารเปิด YouTube ได้เหรอ
ไม่ใช่เปิดเปิด เอฟ เอ็ม
อ๋อเปิดเอฟเอ็ม
เป็นเอฟเอ็มแต่ถ้าเป็นเป็นเป็นวอตัวใหม่ที่มันเป็นระบบดิจิตอล
ครับ
คือใช้เป็นโทรศัพท์ก็ได้ใช้เป็นวิทยุสื่อสารก็ได้ตัวเนี้ยมันมันจะ
อ๋อ
ฟังอ่าเล่นแอปพลิเคชันอะไรต่างๆได้เหมือนกัน
อ๋อก็คือลักษณะมันจะคล้ายๆโทรศัพท์แล้วใช่ไหม
ใช่มันก็เป็นทั้งโทรศัพท์ทั้งวิทยุสื่อสารแต่มันต้องใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของค่ายบริการที่เขาผูกขาด
อ๋ออ๋อ อ๋อผมเคยเห็นที่เขาขายในเซเว่นป่ะ
ใช่ใช่มันจะแนวแนวนั้นแต่ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้มีขายในเซเว่นมันจะเป็นของของ
อ๋อ อ๋อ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 โอเคโอเค
ของบริษัทเขาเลย
อืมเหมือนของนำเข้าเข้ามาประมาณนั้น
ใช่ครับ
อ๋ออ่ะโอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องกันก่อนดีกว่าครับหลังจากพูดคุยกันไปนะประสบการณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณน้าของพี่บอยเนาะ
ครับ ใช่ครับ
เกิดขึ้นที่บ้านพักที่กรุงเทพผ่านมาแล้วสิบปีเรื่องราวรถมือสองเนี่ยมันเป็นยังไงครับพี่บอย
คือต้องต้องบอกไว้ก่อนว่าสมัยก่อนมันไม่มีโลกโซเชียล
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นการซื้อขายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ ปากต่อปากหรือไม่ก็ขับไปเจอแล้วก็มีการโทรคุยกันตกลงกัน
อ๋อ
ประมาณเนี้ยก็คือน้าผมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีที่ทำงานเนี่ยอยู่ไกลจากที่พักเพราะฉะนั้นเวลาเขาขับรถไปในยุคนั้นสมัยนั้นเนี่ยเขาก็จะเจอรถคันไหนถ้าเขาประกาศขายเขาก็จะจอดข้างทางแล้วก็มีป้าย
ครับ อืม
แปะเอาไว้ว่าขายติดต่อเบอร์นี้อะไรประมาณนี้
ครับ
ส่วนใหญ่สมัยนั้นจะขึ้นเป็นเบอร์ศูนย์สองเป็นเบอร์บ้านทั้งหมด
อืม
ทีนี้น้าผมเนี่ยจังหวะตอนที่เขาเลิกงาน เขาขับรถกลับเพื่อที่จะกลับที่พัก ปรากฏว่าเขาไปเจอรถอยู่รุ่นหนึ่งซึ่งเขาอยากได้มานานแล้ว ตัวเนี้ย มันหาค่อนข้างยากมันเป็นรถเก๋งแต่ผมไม่รู้ยี่ห้อ เป็นไฟหน้ามันจะมีสี่ตา
ครับ
ไอ้รุ่นนี้ผมไม่รู้นะว่าเรียกรุ่นอะไรผมไม่รู้จัก
อา ๆ
ทีนี้เนี่ยน้าผมก็เจอเขาเขาเขาเหมือนกับแบบเขาถูกชะตาคือเขาอยากได้อ่ะ
อ๋อ เห็นแล้วถูกใจเลย
ใช่คือเขาเห็นแล้วเขาแบบ
ครับ
รู้สึกแบบเฮ้ยถูกชะตาคันนี้เว้ยต่อให้แพงแค่ไหนนะผมเขาก็จะซื้อนะเขาเขาเขาบอกเลยว่าเขาก็อยาก จะซื้อนะเขาก็จะสู้
อืม
ก็ เขาก็จอดอยู่หน้ารถคันเนี้ยไอ้อยู่ท้ายรถคันเนี้ยแล้วเขาก็ลงมาดูที่เบอร์โทร แล้วเขาก็จดเบอร์โทรเสร็จจากนั้นเขาก็ขับกลับไปที่พัก แล้วเช้าวันต่อมา เขาก็โทรกลับมาที่เบอร์เนี้ยปรากฏว่ามีเสียงผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง เขารับโทรศัพท์
ครับ
เขาบอกว่าจะติดต่อเรื่องอะไรครับ เขาก็บอกเออผมเห็นรถจอดอยู่ตรงนี้นะ สนใจรถคันนี้ อยากจะซื้อแล้วผู้สูงอายุเนี้ยชายคนเนี้ย เขาบอกเดี๋ยวรอลูกสาวเขากลับมาแล้วกันครับ เราค่อยคุยกับลูกสาวเขา ก็ตกลง เขาก็วางสายไป
อา
หลังจากนั้นเขาก็โทรไปตามเวลาที่นัดก็โทรไปก็ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งรับโทรศัพท์ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าฮัลโหลใครคะเออพอดีว่าผมเจอรถคันนี้คันนี้คันนี้จอดอยู่ตรงนี้นะผมสนใจผมอยากจะซื้อ เชื่อไหมว่าผู้หญิงคนนี้คือ พูดราคาออกมาเลย แล้วนะผมเนี่ยตกใจมาก คือรถรุ่นเนี้ยปีเนี้ยมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะนิยมในในในกลุ่มของนักเก็บสะสมนะ
อืม เข้าใจ
แล้วทีนี้เนี่ยราคามันก็น่าจะแพงอยู่นะ
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยพอเขาได้ฟังราคาปั๊บเขาตกใจเลยเฮ้ย คันนี้ ขายแค่นี้จริงๆเหรออะไรประมาณเนี้ยเขาก็พูด
อือ ๆ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าพี่จะเอาพี่เอาเงินสดมาเลยเดี๋ยวเช้าวันถัดไป เราไปขนส่งไปโอนกันตรงนั้นเลย
อ้อเหมือนอยากขายมาก
ก็ตกลง ก็ตกลงปรงตรงตกตกลงปรงใจกันก็โอเคในเมื่อราคามันถูกกว่าที่น้าผมคิด เขาก็เอาพอเขาเขาเอาเสร็จปั๊บ เขาขับกลับมาบ้าน แล้วก็ไปติดต่ออู่ของเพื่อนเขาที่รู้จักคือทำสีใหม่ทำอะไรใหม่หมดทั้งคัน
ครับ
พอหลังจากเรียบร้อยจากตรงนั้น เขาก็เอารถคันนี้ไปจอดที่บ้านเขา เขาจะไม่เอารถคันนี้ขับไปทำงานนะเขาจะเอารถคันนี้ไปไว้ต่างจังหวัดเพราะว่ารถคันนี้ มันไม่มีแอร์
อืม ครับ
มันเป็นรถรุ่นเก่ามันไม่มีแอร์ เขาก็เลยจะไปไว้ที่ต่างจังหวัดคือขับรถชมวิวที่ต่างจังหวัดสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
อากาศมันดี
คือซื้อไว้ใช้ด้วย ไว้สะสมด้วย ว่าอย่างงั้น อืม
ใช่คือส่วนใหญ่แกจะเอาไว้ต่างจังหวัดก็เป็นรถตัวเก่าๆอย่างเงี้ยคือมันเปิดหน้าต่างขับกลางคืนแล้วมันเย็นสบายอะ
ครับ อา
ตามบ้านนอกตามอะไรพวกเนี้ย ถ้าถ้าถ้าเอามาขับในกรุงเทพเนี่ยมัน มันจะไม่ค่อย work
ครับ
เพราะว่าในในในเมืองเนี่ยส่วนใหญ่รถมันจะติดถูกไหมบางพื้นที่อ่ะ
ครับ
แล้วรถมันไม่มีแอร์ไม่ต้องห่วงเลยร้อนแน่นอน ทีนี้นะผมเขาก็เลย เอารถไปจอดที่บ้านแล้วก็เรียกพ่อผมเนี่ย ไปกินเลี้ยงไปอะไรเหมือนฉลองซื้อรถใหม่แล้วก็ผมเองไม่ได้ไป พ่อผมเขาก็นอนค้างที่นั่น ด้วยยังไงไม่รู้พอเช้ามาปั๊บพ่อผมเดินกลับมาบ้านน้าผมมาส่ง เขาบอกว่าต่อไปกูจะไม่ไปนอนบ้านน้ามึงแหละ
หือ
เขาพูดกับผมแบบนี้เลยนะ ผมก็คิดว่าน้าผมกับพ่อผมเขามีเรื่องกัน
อืม
เออผมก็คิดว่าเขามีเรื่องกันอะไรกันหรือเปล่าก็ด้วยความที่ว่าเป็นห่วงอ่ะก็คือญาติพี่น้องกันอ่ะก็คือเมาคงจะตีกันหรืออะไรกันก็เลยเดินเข้าไปถามพ่อ พ่อมีอะไรเขาบอกมึงอยากรู้มึงก็ไปนอนค้างบ้านน้ามึงเอาเองแล้วกันกูไม่ไปแล้วเขาพูดแบบเนี้ย
ครับ
แล้วเขาเดินอาการเหมือนคนเป็นไข้อ่ะพี่ มาด้วยแบบท่าทางเหมือนคนอ่อนเพลียทั้งคืนเหมือนไม่ได้นอนไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรประมาณนั้นอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็เดินบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเข้าไปข้างหลังประมาณประมาณที่ฟังได้บอกอะไรว่า บอกอะไรว่ากวนกูทั้งคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนจนกูไม่สบายอะไรประมาณเนี้ยแกก็เดินบ่น หายลับไปข้างหลังผมอะผมก็สงสัย พอ ตกกลางคืน ผมไปบ้านน้า เพื่อที่จะไปนอนค้างที่บ้านน้าก็คือปกติก็อย่างเงี้ยแหละบางทีถ้าผมไม่นอนที่บ้านผมก็ไปนอนบ้านน้าผม คือไปนอนเป็นเพื่อนเพราะน้าเขาเนี่ยครอบครัวเขาอยู่ต่างจังหวัดแล้วตัวเขาเนี่ยมา
ครับ
รับราชการกินตำแหน่งอยู่ที่กรุงเทพ ผมก็เลยไปนอนค้างบ้านเขาเป็นเพื่อนก็อย่างเงี้ยคือประจำบางทีผมนอนบ้านผมมั่งบ้านน้าผมมั่ง ทีนี้เนี่ยเรื่องที่มันเกิดเหตุมันไม่ได้เกิดอะไรดึกดื่นเลย ผมนั่งทานข้าวกับน้า แล้วน้าเขาเป็นผู้ใหญ่เขาก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นเรื่องปกติในระหว่างที่นั่งทานข้าว สิ่งแรกที่ผมได้ยินคือ ปัง
หือ
เด้ง ได้ยินอย่างนี้เลยนะ
อืม
ฮัลโหลพี่มันมีเหมือนมีเสียงอะไรวิงเวียนแทรกๆอ่ะ
เสียงแทรกใน ในหูฟังใช่ไหม
ใช่
เออ ผมรบกวนอย่างงี้ได้ไหม พี่บอย พี่บอยลดเสียงที่โทรศัพท์พี่บอยลงครึ่งหนึ่ง มันจะดีขึ้นครับ โอเค ดีขึ้นไหม
ฮัลโหลครับ
ดีขึ้นไหมครับ
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมครับพี่บอยครับ
ได้ยินครับ
อ่า โอเคขึ้นไหม
ครับ
โอเค อ่ะ ต่อกัน หลังจากได้ยินเสียง
ทีนี้
อ๋อ
ทีนี้พอได้ยินเสียงเสร็จด้วยความที่ว่าตกใจก็นึกว่ามีคนร้ายหรือขโมยอะไรเข้ามาหรือเปล่าซึ่ง
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยมันมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะชุกชุม ก็ไป ออกไปกันน้าเปิดเปิดประตูออกไปดูตรงที่เขาจอดรถ น้าผมเขาก็วิ่งขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อที่จะไปหยิบปืนของเขามีเพราะเขารับราชการเขาก็บิดขึ้นไปบนชั้นสองไปหยิบปืนมากระบอก
อืม
เขาก็บอกเองอยู่ข้างในเดี๋ยวน้าออกไปเองถ้ามีอะไรเดี๋ยวกดโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจเลยนะ พอน้าเขาเดินออกไปผมก็ อยู่ที่โทรศัพท์คือถ้ามีอะไรเอะอะโวยวายปุ๊บผมยกหูกดหาโทรหาตำรวจแน่สมัยนั้นอ่ะ
ครับ
ทีนี้ อึดใจหนึ่งมั้งน้าผมเดินเปิดประตูเข้ามา แล้วก็เอามือเกากระบาลเสร็จแล้วเขาก็มานั่งที่โต๊ะกินข้าว
อ้อ
เขาก็บอกว่า อะไรวะ เขาพูดแค่นี้เขาพูดว่าอะไรวะ
สั้น ๆเนี่ยเออ
ผมก็งง ผมก็งงผมก็ถามนะมีอะไรมีขโมยเข้ามาเหรอ เขาบอกเปล่า แล้วผมก็ถามอ้าวนะแล้วเสียงอะไรที่มันทุบดังปั้งแล้วมีเสียงแตก เขาก็บอกนั่นน่ะ ยังหาไม่เจอเลยเดินไปดูที่จอดรถมันก็ไม่มีอะไรหล่นไม่มีอะไร เสียหาย
อืม
เขาก็เดินดูรอบบ้านมันก็ไม่มีนะ เขาบอกว่ามันไม่มี ทีนี้บอกไว้ก่อนว่าบ้านน้าผมเนี่ยเขาจะอยู่ค่อนข้างที่จะติดถนนใหญ่
ครับ
เขาจะอยู่ค่อนข้างที่จะติดถนนใหญ่แล้วทีนี้เนี่ย พอกินข้าวกินอะไรเสร็จก็ขึ้นนอน สักประมาณสองทุ่มนิดๆก็ขึ้นนอนกันก็ขึ้นนอนนอนผมนอนกำลังจะหลับ ผมได้ยินเสียงดัง ปังโค้งเพลงปังอย่างเงี้ย
อ้อ
ด้วยความที่ว่าตกใจไงนึกว่า เอาแล้วข้างนอกรถชนกันเมื่อวานเพราะเส้นบ้านน้าผมเนี่ยมันจะมีอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อย
คือลักษณะที่ได้ยินเสียง คือเหมือนเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ใช่
อ้อ
เสียงเหมือนอย่างนั้นเลยคือปังเพ่งโค้งอะไรประมาณเนี้ย ก็ตกใจก็สะดุ้งตื่นสองคนเนี่ยนะก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาก็มองหน้ากันน้าผมก็เลยลุกขึ้นไปเปิดไฟพอเปิดไฟเสร็จปั๊บ
อ้อ ๆ ๆ
ผมก็ชะโงกหน้าออกไปมองตรงหน้าต่าง
ครับ
คือมองไปที่ถนน ชั้นสองของบ้าน ก็ปรากฏว่าเอ้า ข้างนอกถนนมันก็โล่งนี่หว่ามันก็ไม่ค่อยมีรถวิ่งแล้วมันเสียงอะไร ก็เลยกลับมานั่งที่บนที่นอนแต่น้าผมเนี่ยเขาลุกขึ้นไปที่โต๊ะโต๊ะที่เขาทำงานชั้นสองของบ้านเขาก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
เหมือนเขาแบบว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่นะเขากำลังคิดหนักเลยมือเขาก็เกาหัวเขาก็กำลังคิดหนัก ผมก็ถามน้าเป็นอะไรเขาบอกเออไม่เป็นไรมึงนอนไปเถอะ ผมก็นอน ทีนี้เนี่ยช่วงที่นอนแล้วหลับ ได้ยินเสียงดัง ปัง เพลงปังเหมือนคนเดินทุบอะไรสักอย่างนึงอะ ดังมาจากที่จอดรถของน้า ฮัลโหลครับ
ครับ ฟังอยู่ครับ
ผมก็เลยตื่นแล้วก็เดินไปหาน้า
อืม
น้าก็บอกว่า เอ็งฟังน้าให้ดีๆนะ พ่อเอ็งก็เจอแบบเนี้ย
อ้อ
จนเขาไม่กล้ามานอนกับน้า แล้วพอน้ากับพ่อเอ็งลงไปดู มันก็อุ้ยพูดแล้วขนลุกมันก็ไม่มีอะไร ผมก็บอกเฮ้ยน้า ผมว่ามันต้องมีอะไรนะ น้าลงไปดูกันไหม เขาบอกงั้น ถ้ามีอะไร เอ็งวิ่งตามน้าให้ทันเขาพูดแบบนี้เลยนะ
อุ๊ย
เขาบอกว่าถ้ามีอะไรเอ็งวิ่งตามน้าให้ทันนะ
อ๋อ
บอกน้าไม่ต้องห่วง ผมเกาะชายเสื้อน้าไม่ปล่อยแน่ผมพูดแบบนี้เลย แล้วก็เดินลงบันไดจากชั้นสองคือน้าเขาก็หยิบปืนมาด้วย ด้วยความเคยชินเขาก็ลงจากบันไดชั้นสองของบ้านผมก็ค่อยๆเดินตามน้าย่องย่องค่อยๆลงลง แล้วตอนที่ลงมาจากชั้นสองเพื่อที่จะลงมาที่ลานจอดรถไอ้ที่จอดรถเขาอะ มันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนทุบอะ
หือ
ทุบรถอะทุบ ทุบฝาก็ทุบพวกรถพวกกระจกอะไรประมาณเนี้ยปุ้ง
อ้อ
ปังเพลงอะไรอย่างเงี้ย ได้ยินตลอดตอนที่ลงมานะ พอลงลงมาก็ถึงชั้นล่างก็เปิดไฟรอบบ้านหมดเลยทั้งทั้งในที่จอดรถแล้วก็รอบบ้านเขาก็เปิดสว่างเลยนะเสียงมันก็ไม่เงียบนะ คือตั้งใจฟังหยุดกันตรงที่ประตูอ่ะกำลังจะเปิดประตูออกไปแล้วก็หยุดกันตั้งใจฟังว่าเสียงตรงเนี้ยมันมาจากที่จอดรถแน่นอนใช่ไหม
ครับ
ก็ตั้งใจฟังกัน คือเสียงที่ได้ยินมันมาจากที่จอดรถจริงๆ ก็เลยตัดสินใจน้าผมเนี่ยเขาเปิดประตูไปผมก็เกาะชายเสื้อน้าไปแล้วก็เดินตามน้าไป
ครับ
พอไปถึงตรงที่จอดรถสิ่งที่เห็นเลยคือเป็นชายสูงวัยคนหนึ่ง ถือไม้อยู่ในมือ
อา
เขาเดินตีรอบรถคันนั้นเลย
อุ๊ย
ใช่ เขาเดินทุบปังทุบปังไม่ว่าจะเป็นกระจกข้างกระจกหน้าตัวกระโปรงรถฝารถ
อุ๊ยขนลุก
ไฟหน้าเขาเดินทุบอย่างนั้นนะรอบรถเลย
อา
สิ่งที่เห็นคือเขาทุบอย่างนั้นจริงๆนะพี่ทุบทุบทุบ แต่ขอโทษ ไอ้ตรงที่เขาทุบเขาตีอ่ะ มันไม่มีรอยแตกไม่มีรอยบุบไม่มีรอยหัก
คือทุบมีเสียง แต่ไม่มีรอย
ใช่ไม่มีรอยเลยแม้แต่แอะเดียว
เออ
ไม่มีรอยเลยแม้แต่สักนิดคือก็ยืนมองอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อุ๊ยขนลุก เออ ขนลุกเลยอะ
ผมก็ยืนมองกับน้าผมสองคนด้วยความที่ว่าอึ้งอ่ะคือตกใจอ่ะช็อกเขาก็เดินทุบพัง พังแล้วเขาก็บ่นอะไรของเขาก็ไม่รู้เขาก็เดินทุบทุบทุบอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อา ๆ คือเราก็ยืนดูอยู่อย่างงั้นน่ะเออ
ผมก็ ผม ผมก็ ฮัลโหลพี่
ครับ เราก็ยืนดูอยู่อย่างงั้นอะนะ
ใช่ ผมก็ยืนดูอยู่อย่างนั้นนะ สองคนกับน้าก็ไม่ได้ไปไหนคือวันที่พ่อพ่อกับน้าผมก็เจอเนี่ย
อุ๊ยขนลุก
เขาไม่ได้เจอเป็นตัวแต่เขาเจอเป็นเสียงแต่ตอนที่อยู่กับผมเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เขาออกมาให้เจอ
อา
เขาก็เดินทุบทุบแล้วเขาก็บ่นอะไรของเขาไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่อง
คือเดี๋ยวนะผม
เขาทุบทุบ
เออ ผมถามนิดหนึ่ง แล้ว
ครับ
ระยะที่เห็นเขาทุบอะ กับที่เรายืนมันไกลกันมากไหม?
ไม่ไกลครับก็คือที่จอดรถมันอยู่ข้างบ้าน
อา
พอเปิดประตูออกมาเลี้ยวออกมาได้หน่อยนึงอ่ะ หันหน้าไปก็เจอเลย
เฮ้ย ก็ไม่เกิน ห้า เมตร สิบ เมตรเลยสิ
ไม่เกินไม่เกินนั้น
เฮ้ย แล้วเขาไม่เห็น เขาไม่ได้สังเกต
เพราะว่า
เขาไม่ได้หันมามองเราเหรอ?
เพราะว่าตรงตรงที่ตรงที่จอดรถมันจะตรงกับประตูใหญ่ทางเข้าบ้านก็คือ
เออ
พอถอยรถเข้ามาก็ถอยเข้าซองที่จอดได้เลย
แล้ว แล้วเขาไม่ได้หันมามองเราใช่ไหม?
แล้วพอจะ เขาไม่ได้มองนะเขาเดินทุบรอบรถอยู่อย่างนั้นนะ
เออ
เขาก็เดินทุบเขาก็บ่นอะไรเขาไม่รู้เขาก็ทุบ ทุบทุบตีตี ทีนี้ ผมก็กระชากชายเสื้อน้าแบบ กระตุกกระตุกอ่ะแล้วก็บอกน้าน้า น้าถามเขานี้เขาเป็นใคร
อุ๊ย
คือถามว่าตอนนั้นกลัวไหมกลัวนะ น้าผมเขาก็ยกปืนขึ้นมาแล้วก็เล็งปืนไปที่ลุงคนนั้นน่ะ
อา
เขาก็ถาม คุณเป็นใคร ไม่ตอบนะพี่เขาไม่ตอบ เขาเดินทุบรอบรถอยู่อย่างนั้นน่ะ จนกระทั่งนะผมถามไปคำที่สองเชื่อไหมว่าสิ่งที่เจอเนี่ย มันไม่เหมือนตอนที่เจอครั้งแรกเลยอ่ะ
อะไรอะ
ตอนที่เขาหันกลับมาเนี่ย ตรงคอเขาเนี่ยมันเหมือนมีรอยคล้ายๆเศษกระจกหรืออะไรบาด จนเป็นแผลเวอะ
อา
จากนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ไม่คิดก็คือมันก็ไหลออกมาก็คือเลือดมันก็พุ่งค่อยๆพุ่งออกมาค่อยๆพุ่งออกมา แล้วเขาก็หันมาแล้วก็ยิ้ม
อ๋อ
ยิ้มให้เลยนะ
อา ครับ
พอเขายิ้มให้เสร็จ น้าผมเนี่ย ด้วยความกลัวหรืออะไรไม่รู้ เขายิงเลย เขายิงปืนใส่เลย
อา
ยิงใส่ไปเลยปังปังปังพอยิงจนจนมันหมดกระสุนนะไม่รู้จะทำยังไงแล้วตอนนั้นก็คือวิ่งออก จากนอกบ้าน คือน้าผมเนี่ย เขาล็อกประตูใช่ไหมแล้วกุญแจมันอยู่บนชั้นสองประตูใหญ่หน้าบ้านนะ
ครับ
ผมก็ปีนข้ามกำแพงโดยที่ว่าน้าผมเนี่ยเขาดันตัวผมขึ้นไปก่อนคือ
อา
พอดันไปเนี่ยผมเองก็ ตะเกียกตะกายเพื่อที่จะหนีเนี่ยจากตรงนั้นอ่ะเขาก็ดันผลักผมจนจนหล่นจากไปฝั่งนึงอ่ะจากฝั่งบ้านน้าหล่นไปกำแพงอีกฝั่งคือข้างนอกถนนน่ะ
ครับ
แล้วน้าผมเขาก็ปีนตามออกมาแล้วผมก็วิ่งวิ่งออกมาตรงตรงที่อ่า ปากทางเข้าหน้าบ้านผม แล้วก็มายืนตัวสั่นกันอยู่อย่างนั้นนะสองคนจนกระทั่งมีคนโทรไปแจ้งตำรวจว่าได้ยินเสียงปืนมาจากบ้านน้าผมตำรวจเขาก็มา
อา
พอตำรวจเขามาเขาก็มาสอบถามว่า มีอะไร เพราะว่ามีคนแจ้งไปว่าได้ยินเสียงปืนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นะผมเขาก็กำลังตั้งสติเขากำลังรวบรวมสติกันอยู่ เขากำลังรวบรวมสติกันอยู่แล้วก็ เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับตำรวจฟัง แล้ว สิ่งที่ไม่คาดคิดเลยก็คือรถคันนี้พอนะผมโทรไปสอบถามข้อมูลจากผู้หญิง
อา
คนที่เขาบอกว่าขาย แล้วก็บอกว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาโทรไป รอบหนึ่งแล้วมีชายสูงอายุรับโทรศัพท์
เออ ๆ
ผู้หญิงคนที่ตาขายขายรถให้น้าผมเนี่ย เขาบอกว่าที่บ้านหลังนั้นมีเขาอยู่แค่คนเดียว
อุ๊ย ขนลุก เออ
แล้ว แล้วน้าผมก็ถามว่า อ้าวแล้วผู้ชายที่รับโทรศัพท์ผู้ชายที่สูงอายุรับโทรศัพท์อ่ะเป็นใคร เขาถามอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าไงรู้ไหมพี่ พี่
ว่า อา
หนูบอกพี่แค่นี้ว่า ผู้ชายคนที่รับโทรศัพท์ที่บ้านเนี่ย ไม่มี เพราะบ้านทั้งหลังหนูอยู่คนเดียวแล้วรถคันที่หนูขายให้พี่มันเป็นรถของพ่อหนูเอง แต่หนูไม่ขอบอกอะไรมากถ้าพี่จะมาขายคืนหนูหนูไม่รับซื้อแล้วเขาพูดแค่นี้
อืม อุ๊ย
หนูไม่เอาคืนแล้วเพราะว่าพี่เนี่ยไม่ใช่รายแรกที่จะมาขายคืน เขาพูดแบบนี้เลยนะว่าว่าน้าผมเนี่ยไม่ใช่รายแรกที่จะไปขายคืนให้เขา ซึ่งพี่อ่าน้าผมเนี่ยเขาก็ไม่คิดที่จะขายคืนแต่เขาต้องการรู้ว่ารถคันนี้มันมีประวัติอะไรแต่เขาก็ไม่ยอมเล่าให้ฟัง แล้วเขาก็พูดว่าชายแก่ เมื่อก่อนที่เนี่ยเคยมีชายผู้สูงอายุอยู่จริงก็คือพ่อของเขา
อา
ก็เข้าใจว่าคนที่รับโทรศัพท์ตอนนั้นเนี่ย น่าจะเป็น พ่อของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
เข้าใจว่ารถคันนี้มันน่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างแล้วน่าจะทำให้พ่อเขาเสียชีวิตหรือเปล่า
คืออันนี้คือสิ่งที่เราคาดเดา เพราะว่าเขาไม่ได้เล่าให้ฟัง
ใช่ เขาเขาเขาไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังเลยคือรถคันนี้เข้าใจไหมพี่ว่ามันเพิ่งจะทำสีมาได้ไม่นาน แล้วรถมันเหมือนมีร่องรอยของการทำมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อ้อ
อ่าแล้วก็น้าผมเขาไปเจอเพราะเขาอยากได้ตัวนี้อยู่แล้ว แต่สีอ่ะอาจจะไม่ถูกไม่ถูกชะตากันนะแต่รถอ่ะใช่เขาน้าผมก็เลยเอารถอ่ะเข้าไปทำสีใหม่
ครับ
ตอนที่ทำสีเนี่ยไอ้คน เด็กที่อู่มันก็บอกว่าเออรถคันนี้มันเคยผ่านการทำมาแล้วนะ
เออ เพราะยังไงก็ดูรู้
เพราะว่าคนที่อู่เขาจะรู้ดีว่ารถ
อืม
ที่ผ่านการทำมาแล้วกับยังไม่ทำเนี่ยมันต่างกัน
อ๋อแล้วแล้วยังไงอะแล้วหลังจากนั้นทำยังไงอะ
ก็น้าผมก็เอารถคันนี้ ไปที่ต่างจังหวัดเลย เขาไม่เอามาไว้ที่บ้านที่กรุงเทพเขาเอาขี่ไปไว้ที่ต่างจังหวัดโดยที่ ไม่แน่ใจว่าน้าผมเขาไปให้ญาติเขาที่บวชเป็นพระ เอาไว้ใช้งานหรือว่าเขาเก็บเอาไว้ที่บ้านเขา
คือถวายวัดหรือเก็บที่บ้านไม่รู้
ไม่ไม่อันนี้ไม่ไม่ไม่รู้เพราะว่าน้าเขาบอกว่าเขาเอาไปไว้ที่บ้าน
ครับ
เขาบอกว่าเขาบอกกับผมแค่ว่าเอาไปไว้ที่บ้านแต่แต่ แต่เข้าใจว่าน้าผมเขาคงจะเอาไปถวายให้ญาติเขาที่เป็นพระ แล้วก็ให้ลูกศิษย์เขาขับคือในวัดนั้นเนี่ย
อืม
มันมีรถตู้เก่าๆแล้วบางทีมันเสียบ้างอะไรบ้าง
ครับ
มันก็ไม่มีรถใช้งานผมก็เข้าใจว่าน้าผมเนี่ยเขาเจอเรื่องนี้มาเขาคงจะเอารถคันนี้แหละไปถวายให้ที่วัด
อืม ก็คือเท่ากับว่า สิ่งที่เจอเนี่ย มันคือต้องบอกว่ามันเป็นการคาดเดา คือเราไม่ได้รู้เหตุผลที่แท้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่เห็นถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเพราะว่าถามประวัติคือพยายามนะผมก็พยายามจะ
อ๋อ
จะถามเขาบอกว่าคืออยากจะรู้เหตุผลจริงๆเพราะว่าอยากอยาก อยากจะรู้ว่าเออมันมีประวัติอะไรไอ้เรื่องขายคืนเนี่ยนะผมไม่ขายคืนอยู่แล้ว
เออเผื่อจะได้เราจะได้ไปทำพิธงพิธีอะไรให้มันถูกต้องเนาะ เออรู้จากเหตุผลน่ะก็คือเท่ากับว่าเรื่องมันประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อทีนี้ผมถามหน่อยคือถามเจาะเข้าไปอีกนิดนึงไอ้ตอนที่น้ายิงปืนไปอ่ะ เราได้มองไหมว่าพอยิงออกไปแล้วอะร่างร่างชายแก่ร่างนั้นน่ะมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่ โดนแต่รถทั้งนั้นเลย
เว้ย
เข้าแต่รถทั้งนั้นเลย
ขนลุกอ่ะ อุ้ยขนลุกซู่เลยเออ
คือตอนที่น้าผมยิงเนี่ยผมก็อยู่หลังน้าแล้วเขาก็ยิงมันเป็นปืนลูกโม่
ครับ
สมัยนั้นเนี่ยปืนที่ราชการพกอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นปืนลูกโม่หมด
ครับ
น้าผมเขาก็เนี่ยเอาปืนเนี่ยยิงจนหมดลูกอ่ะจนจน คือเขาสับจนหมดลูกอ่ะแต่ที่เห็นเลยคือตอนที่ผมเห็นเนี่ย ทุกนัดที่ยิงออกไปไม่ได้เข้าชายเออไม่ได้เข้าร่างของชายคนแก่คนนี้เลยแต่ทุกนัดที่ยิงออกไปเนี่ยคือกระจกหน้ากับฝากระโปรงหน้ารถทั้งนั้นเลย
อ๋อ โอ้ อุ้ยขนลุกเลยอ่ะคือพี่บอยรู้ไหมผมเองอ่ะเพิ่งซื้อรถมือสองมาได้ประมาณเดือนหนึ่งสิ่งที่พี่บอยเล่าให้ผมฟังอ่ะ ผมก็เอารถตัวเองอ่ะไปเป็นฉากหลังประกอบนึกออกปะแล้วผมก็นึก
โอ้นึกออกครับ
แล้วผมก็นึกภาพตามว่า เรื่องที่พี่บอยเล่าอ่ะมันเป็นรถผมตอนเนี้ยรถผมเอาไปเอาไปซ่อมอยู่อู่เริ่มคิดแล้ว เฮ้ยพูดตรงๆกูจะเอากลับมาดีป่าวะ เริ่มแบบ
ก็คือจริง
เฮ้ย
จริงจริงจริงของมือสองอ่ะ
เออ
ถ้าเรื่องเป็นรถเป็นรถเป็นบ้านหรือเป็นอะไรที่ ที่คนเขาอยากขายอ่ะอย่าคิดนะว่าของถูกแล้วมันไม่มีอะไร
ครับ
แล้วบางทีคนขายเขาดูรีบร้อนอ่ะลุกลี้ลุกลนคือแบบ
เออเออ
คุณเอาเงินมาเลยแล้วเช้ามาไปเลยอะไรประมาณเนี้ยคือมันมันต้องเราต้องสังหรณ์ใจไว้ก่อนแต่ด้วยความที่ว่าความอยากของน้าผมเขาอยากได้รุ่นนี้อยู่แล้ว
ครับ อืม
สีอาจจะไม่ใช่แต่รถแต่ใช่ เขาก็เลยเอามา
อ่า
ผลสุดท้ายมันก็เกิดเรื่องแบบเนี้ยก็คือคือจะซื้อเข้าใจนะว่าบางคนเนี่ยชอบของมือสองผมเองผมก็ชอบของมือสองนะชอบเก็บ
ใช่
ของเก่าที่เป็นของโบราณมือสองอะไรประมาณเนี้ยผมชอบนะ
จริงป่ะโอ้วันหลังต้องมาจอยกันหน่อยแล้วผมเองเนี่ยชอบมากคือวันๆผมเองไม่ทำอะไรเลยอะนั่งบิดนั่ง คุยแต่กับคนขายของมือสองเนี่ยผมมาชอบสะสม แล้วผมแล้วคือพอคนใช้ของคือเขาเรียกว่าคนสะสมมาพี่บอยก็จะรู้เรทราคามันว่า
อ๋อ ใช่
ของชิ้นเนี้ยราคาเรทมันจะอยู่ประมาณเนี้ยคือมันอาจจะขึ้นลงแล้วแต่คนขายแล้วแต่สภาพแล้วก็แล้วแต่การตกลงกัน แต่มันก็จะอยู่ในเรทของมันไงแต่พอมันถูกมากๆปุ๊บเนี่ยอย่างพวกเราเองก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย
ถูกครับ
ของชิ้นนี้มันแท้เปล่าอย่างแรกเลยนะถูกไหมมันแท้ไหม
ถูกครับ
เฮ้ยมันย้อมมาหรือเปล่าเพราะว่าส่วนใหญ่มันเห็นแค่รูป แต่สมัยก่อนน่ะ
ถูก
พอไปเห็นน่ะ มันก็ต้องแบบเฮ้ย มันต้องรู้อยู่แล้วอะว่าแบบเฮ้ยเห็นกระตามันต้องแบบเฮ้ยมันถูกไปอะมันต้องมีอะไรแน่ๆ เพราะว่ายิ่งรถคือรถยิ่งเขาเรียกอะไรอะคือรถเก่ามันจะมีอยู่แบบว่ารถเก่าแล้วเก่าเลยเก่าแล้วก็ปล่อยมันไปกับรถที่เรียกว่ามันเป็นรถสะสมเนี่ยราคามันก็ไม่ได้ถูกนะบางคนมองว่าโอ้เห็นคนขับรถตามถนนเป็นรถเก่าๆรถแบบผุๆอ่ะบางคนไม่รู้นะว่ารถบางคันน่ะ แพงกว่ารถป้ายแดงอีก
ถูกแล้วรถที่น้าผมซื้อมาเนี่ย
เออ
ผมมาทราบราคาที่หลัง คือปกติรถรุ่นนี้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยราคามันน่าจะน่าจะแสนกว่าหรือเกือบแสน
โอ้ สิบปีเออ
แต่รถรุ่นนี้น้าผมได้มาแค่สองหมื่นห้า
อุ้ย อู้ยิ่งน่ากลัวเลยอะ จริง
คือคือเขาบอกว่าเอาเงินสดสองหมื่นห้าเนี่ยไปให้เขาเลยแล้วเช้ามาเดี๋ยวไปกรมการขนส่งทางบก
ๆโอ้โห
ผมพูดอย่างนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวไปย้ายเลย
โอ้โห
ย้ายชื่อคนครอบครองเลยเขาพูดแบบนี้เลยผมก็งงไงเพราะว่าชื่อคันนี้มันเป็นชื่อของผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ชื่อของพ่อเขา
ครับ อืม อ๋อ โอ้โห อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ทำผมสักขนลุกเลยเรื่องแรกมาผมก็กล่าวว่าพี่บอยคงเปิดมาแล้วก็มันก็คงจะค่อยๆไต่ระดับซอฟต์ๆค่อยๆไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องแรกเอาซะผมขนลุกเลยอะพี่บอย
พี่ตั้นจำผมได้ไหมเนี่ย
ผมยังนึกอยู่เลยอะ
รปภบอย
อ๋อ อะโถเอ้ยเราก็นึกว่าใคร เราก็ว่าเอ๊ะทำไมเสียงคุ้นๆนี่เราไม่ได้คุยกันนานเหมือนกันนะ
ครับ
อุ้ยน่าจะตั้งแต่ก่อนโควิดน่ะ ก่อนโควิดน่าจะอู้กับปลายปีนู่นน่ะแต่ย้ายมาจากที่เนี่ยผมได้คุยกับพี่บอยแล้ว
ครับ
อ๋อ หูยน่ากลัวน่ากลัว
ก็ฟังฟังอยู่ทุกคืนทุกวันน่ะเพราะว่าพอตั้งแต่เริ่มมีเอ่อเริ่มมีเดอะช็อคกับอะไรนะโคตรช็อคเนี่ยผมก็ฟังทุกคืน
ครับ ครับ อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณที่ติดตามฟังแล้วก็ขอบคุณที่โทรมาฝากประสบการณ์นะอุ้ยเรื่องนี้ขนลุกเลยอ่ะอ๋อยังไงถ้า
ครับ มันมันมันมีอีกเรื่องหนึ่งที่อันเนี้ยมันมันมันเกิดขึ้นกับเพื่อนรุ่นพี่ผมเอง
อ่า ครับ
แต่เป็นเอาไว้เล่าที่หลังดีกว่าศาลาหลอน
ได้เลย ได้เลยได้เลยพี่บอย
เขาเขาเรียกกันอย่างนั้นนะ
ครับถ้าเอางี้ว่าสะดวกเมื่อไหร่คือถ้าตอนเขาเรียกว่าเออว่างจากการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยก็โทรมาฝากโทรมาพูดคุยกันนะ
ได้ครับพี่ตั้นก็เนี่ยกลางคืนผมไม่ค่อยมีอะไรผมก็นั่งฟังเดอะช็อคอยู่แล้ว
นะพี่นะ ครับ อ๋องั้นก็ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะว่างๆเราได้คุยกันอีกนะพี่บอยนะรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ได้ครับ เช่นกันครับพี่ตั้น
ครับผมสวัสดีครับพี่บอย
ครับสวัสดีครับ